ก็ชอบ 90 ก็เลย ซื้อ
บนว่ายังไงครับ
จ้ะ ว่าให้ถูกลอตเตอรี่แล้วก็จะเอาอิเล็กโทรนมาแก้บน ก็เขาจะเอาไปเปิดร้านที่ประเทศเขาแล้วก็ขายของไม่เป็นลูกจ้างแล้ว จะเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่เขาก็ชอบ 90 ก็เลย ซื้อ
อืม
90 ไป มาบอกว่าอะไร ปู่ม่วงมาบอกว่าอะไร
ไม่ใช่เวลามาก็เวลาชื่นก็มันยิ้มยิ้มให้ค่ะ
เออ
ก็ไม่ได้พูดอะไร
มายืนปลายเท้าแล้วก็ยืนอะไร
นอน
แล้ว
อ๋อ
ฝันอยู่บ้านใช่ไหม
ก็หายไป
จ้ะอยู่บ้าน
อ๋อก็คือเห็นปู่โม่งอะมาหาในฝันแล้วก็ยิ้มแล้วก็ไป
จ้ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเราก็คือไปบนไว้
จ้ะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เมื่อคืนก็ฝันว่าเห็นลอตเตอรี่เยอะมากเหมือนกัน
อื
แต่ก็จำตัวเลขไม่ได้ว่าเลขอะไร
ม
ก็พยายามจะจำให้ได้แล้วก็ไม่เห็นจะมีแต่
เขาอยู่กรุงเทพได้ศึกษาคน
กองลอตเตอรี่อะไรเงี้ย
บนว่ายังไงครับ
ว่าให้ถูกลอตเตอรี่แล้วก็จะเอาอิเล็กโทรนมาแก้บน
อืมก็คือไปบนไว้
จ้ะ
จ้ะ
อ๋อครับตอนนี้รู้สึกอย่างสอบถามเพิ่มเติมคือปัจจุบันเนี่ยเราทำอาชีพอะไรยังไงครับ
ทำงานส่วนค่ะ
ทำงานสวน
รับจ้างค่ะรับจ้าง
รับจ้างทั่วไปรายวันนะครับ
จ้ะ
ครับก็แล้วหลังจากนี้นี่เราจะ คิดว่าเราจะนำเงินไปทำอะไรแล้วใช้ชีวิตอะไรยังไงครับ
ก็เขาจะเอาไปเปิดร้านที่ ประเทศเขาแล้วก็ขายของ
อืม
ไม่เป็นลูกจ้างแล้ว จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
คุณลุงเป็นนายจ้างเขาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็คือ รู้สึกยังไงครับที่ลูกน้องของเรา
ก็ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะถูกลอตเตอรี่ เป็นเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะแล้วก็เพิ่งผมก็ทำงานตามปกติแล้วก็ ออกไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะก็เพิ่งรู้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
ครับ
ครับก็ยินดีด้วยกับเศรษฐี คนใหม่นะครับถึงจะเป็นคนต่างชาติที่มาทำงานรับจ้าง มาหาเงินส่งบ้าน ส่งกลับประเทศของตัวเองแต่ก็เขามีดวงมากับทางนี้นะ
ครับ
ถือว่าโชคดีนะครับก็ยินดีด้วยครับ
ครับตอนที่เราทำเขาทำงานกับเราเนี่ยเขาขยันขันแข็งหรืออะไรนิสัยดีไหม
กับเป็นคนที่ขยันนะครับไม่เคยทำงานแบบ อู้งานนะครับทำงานหนักเอาเบาสู้นะครับสู้งานมาตลอดนะครับไม่เคยว่าไม่เคย ไปดุเขานะครับเพราะว่าเขาทำงานแบบ วางใจได้วางมือได้นะครับตรงนี้แหละที่ภูมิใจกับเขาที่ทำงานนะครับก็เลยแบบ ดีใจกับเขานะครับสำหรับวันนี้งวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับก็ยินดีด้วยกับน้องเขานะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ